어, 상당 히 위험했습니다. 예, 술너 많이 마셔가지고 아 다행히 인명 피해도 없고 경미한 사고조차 없어서 그나마 다행이에요. 아무튼 지금은 이 술도 덜깬 이상에서 여자친구의 할머니 집에 갑니다. 할머니 집, 친할머니 집. 어저께 미리 약속을 한 거래가지고 어, 취소할 수는 없고 조금 몸이 좀 피곤하고 뭐 힘들더라도 아, 그래도 할머니 얼굴도 좀뵙고 여자친구 좀 할머니 안 뵌지 되게 오래됐다더라고요. 2 years already at h e one one year, 2 years, 2 아... years. Because corona situation. 아, I... 코로나 때문에. 예전에는 뭐술 먹고 막 해도 다음 날 그냥 쌩쌩했는데. 아이고, 요즘에는 진짜 한번자술 마시면 일주일 동안 힘들어. 일주일 동안. 예전도 술안 마시다가 오랜만에 마시니까 아이고, 더 힘드네. 더 힘들어. เส้นฝั่งโน้นอ่ะแล้มาล้วไปรับกุกที่้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอันนี้สแลกอะไรแสเน่หรอ Snake Snake อ๋อเหยียบงูเตยโอ้ยูดิ้นอยู่นั่นน่ะจริงจริงดิ้นอยู่กลางทางอะนะโอ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจไอ้ต้อดีสักไม่ตายหรอกแต่ว่า it's okay ไม่ได้ตั้งใจ ดาทีนี่ทีนี้เจาะไหนอ้างว่ะเพราะว่าหน้หมูก็ได้อะไรห้ยตาคนนี้ยังอยู่อีกจอดไหนอ่ะาตเผ็ดนวกนรูสกไหนกันสวัสดีค่ะรับสวัสดีค่ะ 너아이 <laughs> 네. <laughs> <laughs> 너무 어두운데. 아내가잘안 보여. 요안 보여. สว,สวัสดีค่ะออกมาเดินหนยนไฟเปิดตรงไหนนี่โอ้โหไม่ได้เจอนานเลยนะมีอนอยัากเไม่ดออกแล้วหนูจะอเลยไม่ไเจอนงนี่เดไปนกินข้างนอกอ่ะไม่เอาไว้นี่แหละเดี๋ยวยากินเดี๋ยวไปกินเนือกินยังสุกา

음. 오, 아, 진짜 뭐 영화에서 보던 약간 그런 느낌인데. 거미줄도 진짜 뭔가 오래됐다는 게 느껴지네. 음. 아. No one live h 디 의미 많이. 어, o ka. s ka. my b r o t h e 바나나 요요. 아니 이게 방콕에서 그렇게 멀리 떨어져 있는 것도 아닌데 mm -hmm. 야 진짜 로컬이네 로컬 yep. 분위기가. Before 에 e have the 음. land a l o 에에서 한국에서 한국 l 서 한국에서 한국에서 서 한국에서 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 한국에 l 한국에랑종국에서 한국에서 한국에서 한국 I I, I e mm. like, o 진진 me in this house me something me the kid and the older also in the I, I don't remember maybe that one t <laughs> h the, the <junior>. <웃음> <Me>. <웃음> <웃음> 여기 안에 귀신이 있답니다 기둥 안에 <laughs> 자, 밤에 하면 되게 무서울 것 같아요 아저 술이 아직 안 깨가지고 <laughs> 아이, 좀 어지럽습니다 지금 <laughs> <at this> <laughs> 술이 안는데 <깨야> <laughs> 어, 울릉울로 하는 어, 근데 지금 별로 덥지가 않아요. 날 마치 하루 이상... 에어컨도에어컨도 없고, 뭐 선풍기 같은 거 전혀 없는데... 어, 그렇게 뭐... 진짜 덥다는 느낌 하나도 없어요. 근데 이거 뭐지? 이거... 아니, 어딜 가도 이렇게 한국어가 이렇게 있네요 어, oh, 잘잘레드썬 <laughs> 떡볶이... 레드썬 떡볶이... <laughs> 떡볶이 좋아하시나 봐. The fourth floor is full and the crocodile is there like a there over there. We have to live only upstairs. We look that up. อย yeah, ่างกันฝนก็มาอยู่ก็เรื่อยม 아 근데 공기도 너무 좋고 조용하게 너무 좋네요. 응응. 어, 어. 사마리카. 예브라쁘다 <laughs> 예쁘다. 음, 예쁘다. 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 예 สล้านสองบิลลี่ส์เฮาจริงเหรอสองล้านสองล้านปันที่ดนเราถูกไหมปีศาอเวแลนด์ดิกาตูบายแลนด์โอลด์บิลลี่อ้าอะไรนะออฟฟุดอออะไรวะพี่นายแม่จะซื้อโทรศัพท์เอ้ยแม่จะซื้อไอ้แบงนี่ก็อะไรนะแม่รู้แล้อายุเท่าไรครับสิบเกะ ไม่รู oh, ้ไ่อะโอยากไม่ต้องเลอ want to e t m a g o over there ม่ดูว for ทางเข้าลูกอาวุธอาวุธ นี่แหละสตรงมากยา่าอายุเท่าไหร่แล้วนะยา่าเ6็ด y e a r s old ไม่แตกไม่แตกไ,ได้ได้ได้อร่อยอร่อยเปรีย้ยวย่าต้องเอ็นมาก่อนเปล่าใช่ใช่แล้วเดี๋ยวเก็บ

ก่ว่ากินแล้ว้องเสียทั้งหมู่บ้านเะใช่ใช่แล้วแหละข่านะจะร้องทำไมเนี่ยก็ใช่เ้าเ้าไเอาไปองกินดูไม่เผ็ดมากกินเลยกินเลยกินเลยตรงนี้เนี่อร่อยไปย่าด้วานข้นใหญ่อร่อยอร่อยก๋วยมันเอร่อยแบงต้องอยู่ในทหารจีบีลูกปีเดียววันเดียวทำไมปีเดียววะพอสอ 어어 마틴, 눈떴 맞아. 눈 떴어. 눈떴네피오네 떴. 좋아. 마이 놓이, 향이, 맛솜 좋아. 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 좋네좋는 좋아. 좋 처음 아 좋아. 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 좋먹 좋아. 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 좋이 좋아. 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 좋 วันเด็ e ก Growing up and sail t h a m กี่ชิ้นก็ราวห้าสิบห้าสิบ up ห้าสิบหกสิบร้อยร้อยห้าสิบ and easy to grow up Oh yeah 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 kind of Thai weather ทำอะไรอยู่หรอคะใช่ันมา ยยยาานี้เลไม่ลืมหรอกจะลืมที่ไงก็บอกแม่อยู่แต่มันมีโควิดจ้ะยาก็หาไม่ได้ก็ไม่มาหาแม่เลยแม่แม่มันยังจะไม่มาหาเลยยาเป็นอะไรแม่มันยังจะมายากเลยสวัสดีค่ะค่ะคือแบงค์ข้างหน้าเราห้อยแบงค์กำลังขาดเรา เร็วจัการค่าเร็วจ้การค่าโอ้โหเป็น